โอ้ยเขียวนี่เล่นคู่กันบ่อยๆนะครับ เซตนี้ 11 ตัวจริงของเรานะครับ มันก็จะขึ้น ยิ่งเขียวเข้มนี่ก็คือเล่นด้วยกันตลอด อันนี้เดี๋ยวตอนแรกว่า อาจจะให้ กิลมาโดลงนะครับ อันนี้ เดี๋ยวค่อยเอาลงมาเปลี่ยนทีหลังดีกว่า ไม่มีคนลงละ งั้นก็ต้องให้ลงแล้วแหละ ขณะโชดเจ็บ อ๋อแล้วก็ยาเมาครับ ตัวนี้อายุ 18 ดู status ดู stat โอ้โหดมาก เล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวากองหน้าก็ได้นะครับ นี้ยังไม่ให้ลงเพราะว่า ตัวที่เล่นอยู่ฟอร์ม โหดอยู่นะครับ ไมนูเองจริงๆเล่นดีก็ เมาส์ฟอร์มดีนะครับ ตั้งแต่เล่นกับบาเยิร์นมิวนิกนี่เล่นยิงได้ตลอด โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อัดหนักเหรอ อัดหนักก็ได้ โอเค อันนี้เราไม่รู้ว่านักเตะแต่ละคนเป็นยังไงนะครับ เรายังไม่รู้ว่าจะจับใคร อันนี้เป็น auto นะครับ ให้ผู้ช่วยเป็นคนเซตให้นะครับ ซึ่งผู้ช่วยคนนั้นก็คือซีดาดีนซีดานนะครับ เราจ้างมาเป็นโค้ชนะครับ นี่ สุดยอดซีดาดีนซีดานนะครับ เป็นไปได้ จากผู้จัดการทีมมาเป็นโค้ชให้กับแมนยูนะครับโอ้ อันนี้ก็ลองทับทามมาเล่นๆนะครับ ตอนแรกอยากให้มาเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมนะครับ ผู้ช่วย ซีดานไม่ยอมครับ ซีดาน อยากเป็นแค่โค้ชก็เราก็เลยจ้างมาเป็นโค้ชนะครับ โหแล้วการจ่ายบอลต่อบอล ในทีมค่อนข้างดีนะครับ ไม่แน่ใจว่า คิดไปเองหรือเปล่านะครับ แต่ จ่ายบอลค่อนข้างดีนะครับ ก็เลยให้ซีดานคุมซ้อม นักเตะทั้งหมดเลยนะครับ ก็ช่วยได้เยอะ โอเค เมาเยอะนะครับ ไปกันเลย แมนยูเคลียร์เริ่มเกมก่อนนะครับ เวียด ฟิมปง เวียด พาโล พาโล หรือชื่อไทยว่าพาโลนะครับ ดาวิด พาโล มาที่เดคอสตา ตอนนี้แมนยูยังเจาะไม่ขึ้นนะครับ เป็นฟรีคิก มามูซิล่า ลากขึ้นมาแล้ว เปิดมา ไม่ถึงโอซิมเฮมนะแต่ยังได้เตะมุม ใครที่เข้ามาแล้วก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ช่องแชทได้นะครับ ขอบคุณมากที่เข้ามาดูรับชมรับฟังกันนะครับดาวิดเปิดมา เป็นฟรีคิก super save ของคอสซ่านะครับ เป็น โอกาสแรกของ ผมอ่านว่าอะไรเก้งได้ไหม อ่านผิดต้องขออภัยนะครับ เก้งหรือแก๊งนี่แหละ แมนยูได้ฟรีคิกนะครับเปิดซัดอ้าวแย่แล้วแย่แล้วโอ้ยสกาวินี่เล่นอะไร เป็นเตะมุมของแก๊งนะครับ โอ้มงมาข้ามคาน อันนี้ถ้าแมนยูชนะก็ขึ้นมาเป็นจ่าฝูงของ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ปั่นฟรีคิกมา โอ้แก๊งเริ่มมาดีนะครับต้องถ้าบุกมาเรื่อยๆเงี้ยเราต้องปรับเปลี่ยนนะครับส่วนใหญ่ผมก็ จะเพิ่มเป็น โยนบอลยาวมากขึ้นแล้วก็เพิ่ม จังหวะ ในเกมให้ เร็วขึ้นนะครับ เตะมุม เปิดมา ยังเป็นเกมของเก้งนะครับ แมนยูตัดบอลได้ เมาส์เปิดมา โอ้ก็ยังไม่พ้นนะครับ น่าจะล้ำหน้านะ ล้ำหน้านะครับ พี่เกมแมนยูบ้าง ฮัลโหล เวียด เมาส์ ซูเล่เอาแล้วซูเล่ยิงเรียบร้อยโอ้โหแอคชั่นแรกแมนยูก็ยิงไปแล้วนะครับ ซูเล่มันเก่งตรงนี้นะครับ ก็เลยทำให้ยาเมายังไม่มีโอกาสได้ลงสักเท่าไหร่นะ ซูเล่ ลากมายิงโอ้โห แมนยูนำ 1-0 แล้วนะครับ แมนยูตัดบอลได้เวียดเนี่ยเวียดสุดยอดแล้วเล่นตำแหน่งนี้แบบตัดบอลได้ตลอดนะครับ ชูเล่ เราโดนตัดบอลมั่ง เวียดมาตัดมาอีกแล้วใช่ไหมสุดยอด เวียดเล่นข้างหน้าก็ดีอีกอย่างนะครับถ้าเป็นกลางรุก ก็สามารถแบบมีโอกาสยิงเองได้อย่างเงี้ยแต่พอมาเล่นตรงนี้ปั๊บโอ้โหเป็นหัวใจของแมนยูเลยนะครับ ทั้งตัดบอลทั้ง โฮบอลทั้งจ่ายบอลโอ้โหสุดยอด เป็นเกมของเก๊งเรียกอะไรผมเรียกแก๊งแล้วกัน แมนยู ทำเกมขึ้นมาเมาส์ ซูเล่ ลากเข้ากลางมาทางซ้าย รัดฟอร์ด เปิด ล้ำหน้า เป็นฟรีคิกแมนยูนะครับเปิดมา เมาส์เก็บบอลได้ เมาส์ลากมา เวียดโอ้โห สกัดมาเกมสวนกลับของแก๊งนะครับ เปิดยาวมา ชื่ออะไรเนี่ยยาวจังเลย โอ้โหชนเสาโอ้โห ใจเย็นใจเย็น มันอยู่มาแล้วเดี๋ยวนะ เริ่มไม่ดีแล้ว ต้องแก้เกม เบียด พิมปง สกาวินี่ พาโล เบียด รัดฟอร์ดหาช่อง โอ้โห ยังได้อยู่นะครับชูเล่เมาส์ตอกส้นมาชูเล่ โอเฮมเฮมไม่มีโอกาสยิง พิมปง สกาวินี่ พาโล เวียดแต่เดียวมาให้ดาวิดเปิด สกัดไว้ได้นะครับ แมนยูตัดบอลได้อีกแล้วฟิมปง เวียด ใจไม่หลุดนะครับ โห เกมมันจริงนะครับ แมนยูมีโอกาสหนึ่งครั้งยิงเข้ากรอบหนึ่งครั้งได้หนึ่งประตูโอ้ แมนยูครองบอลอยู่ครับขึงเวียด ดาวิดเปิด แรดฟอร์ดโอ้ยโอเซมเฮมล้ำหน้าป่าวะอ๋อ อันนี้ไม่ล้ำหน้าแต่ยิงออกไปเองนะครับ แมนยูลูกฟรีคิกเปิดยาวมาให้ประตูฝั่งตรงข้ามเลยครับ เปิดยาวขึ้นมา ฟิมปงมงได้เมาส์ ชูเล่ โอ้โห เริ่มโดนตัด บ้างแล้วนะครับ โอ้ส่วนกลับมาก็ ไม่มีใครนะครับ ฟิมปงทำเกมขึ้นมา ชูเล่ โอ้เปิดติดยังได้เวียด เมาส์ ซูเล่ มูเซล่าโอ้ยเป็น super save ครับโอ้ย โกทีมฝั่งตรงข้ามนี่เหนียวตลอดนะครับ แมนยูได้ลูกทุ่ม มูเซล่าฟิมปง กลับที่สกาวานี่ สกาวานี่เปิดมาโอ้ยโดนตัดมา เป็นเกมสวนกลับของแก๊งนะครับ โอ้เอาหลุดมาแล้ว ดาวิดยังมาสกัดออกข้างมาได้นะครับ โอ้โห แมนยูบุกมาอีกครั้งนะครับ แรดฟอร์ด ดาวิด แรดฟอร์ด โอ้ยเจ็บ เจ็บเอง โอ้โห อ๋อยังเล่นได้อยู่โอเค ฟรีคิกนะครับ ปั่นข้ามคานนะครับเปียด เดี๋ยวนะเขาให้ทำอะไรนะเดี๋ยว อ๋อ ให้เอานี่ออก แก๊งทำเกมบุกขึ้นมานะครับ มงข้ามคาน โอ้ยโมเซล่าเล่นไม่ออก โอ้โหย โอ้ซิมเฮมนะตัวแบกแมนยูในที่สุดก็จัดไป1ดอกนะครับ ฟิมปงทุ่มมาซูเล่กลับมาที่ฟิมปง เมาส์ โอ้โหเล่น1-2-1-2มาถึงโอซิมเฮมเรียบร้อย อยู่นำ2-0นะ สุดยอดจริง อ๋อ แข่งนำเกมขึ้นมา อันนี้ยังบุกไม่ได้นะครับแมนยูเพสซิ่ง เปิดยาวขึ้นมา ดาวิดมงได้ ฮัลโหล เวียดเปิดมาโอ้โหแรดฟอร์ด กลับมาที่มูเซล่าโอ้ย เวียดยังได้อยู่ โอ้โห อ๋อโดนแขนเมาส์อ๋อ เมาส์ไปทำฟาวล์ อยากดูเกมมันๆก็เข้ามาดูช่อง NAYKAI_TIGER ได้นะครับ หรือดูย้อนหลังได้ในช่องเลยนะครับ ต้องขอบคุณใครที่เข้ามาแล้วก็ อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ อาจจะ ยัง พูดหรือยัง เรียกอะไรดำเนินรายการยังไม่สนุกนะครับก็ต้องขออภัยยังพยายามปรับปรุงอยู่นะครับ แล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ เวียดเปิดเตรียมมุม บอลออกข้างไปลูกทุ่มแมนยูนะครับ หมดครึ่งแรกแมนยูนำ 2-0 นะครับ เปลี่ยนพาโลเปลี่ยนไหม ยังไม่เปลี่ยนแล้วกัน โอเค รัชฟอร์ด ยังเล่นได้ สามารถได้ดีกว่านี้ ให้เล่นตามเกมนะครับ ไม่ต้องกดดัน โอเค แมนยูตัดบอลกลับมาได้ เอาไปฟรีคิกของแก๊งนะครับ เปิด โอ้โห super save ของคอสตานะครับ ลูกเตะมุมของแก๊ง เปิดมา เข้ามือคอสตานะครับ ลองเทียบระหว่างเท่าที่เล่นมาระหว่างคอสตากับโคเบลนะครับ ก็เหนียวคนละแบบนะครับ แต่ คอสตาจะ เขาเรียกอะไร มีความใจเย็นแล้วก็คงเส้นคงวามากกว่าครับ เมาส์เก็บบอลได้ เอา โอ้อาร์เซนอลมาดีมาก นำอาแจ็คไป 3-0 นะครับ เอซีมิลานนำบีเรียวไป 3-0 นะครับ ทีมเราก็หายไปเลย เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนตัว เปลี่ยนเลยแล้วกัน วาเบกาโน่นะครับ มาแทน พาโลวิก เวียด เวียดให้พัก ให้ไมนูแล้วกัน รัชฟอร์ด ให้ยาเมาเลยกัน โอเค ไปกันต่อนะครับ อันตัวนี่ขายไปเท่าไหร่ อ๋อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เดี๋ยวจบเกมแล้วเปิดให้ดู ผม ขายยืมไป2รอบนะครับ แล้วก็ขายขาดไป รอบหนึ่งครับ ก็ได้เกือบ100 ล้านนะครับ อันนี้แบบโอ้คุ้มมาก ก็ รู้สึกว่ารอบละประมาณ30กว่าล้านนะครับ โอ้โห รัชฟอร์ด อยู่ดีๆก็ลากเข้ามายิง ซาอุมาซื้อเปล่าครับ <laughs> ซาอุไม่ได้มาซื้อครับ ถ้าเป็นแอนโทนีนี่จะเป็นในส่วนของทีม ลีกอื่น ทั่วๆไปแต่ขายขาดนี่รู้สึกจะอยู่ในพรีเมียร์ลีกนะครับจำไม่ได้ ซาอุล่าสุดคือมาซื้อบรูโน่ไป100 ล้านครับ แล้วบรูโน่ได้ค่าเหนื่อยไป 1.1 ล้านต่อสัปดาห์โหโหดมาก อยู่กับแมนยูได้ 300,000 นะครับ ไปนู่นได้6 ล้านเลยต่อสัปดาห์สุดยอดละรวยเลยล่ะ แมนยูก็รวยได้100 ล้าน สุเล่ปั่น ข้ามคาน แต่ นักเตะแมนยูนี่ขายได้ราคา จากซาอุค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างใครนะ คาซิเมโร่คนแรกเลยคือวารานขายไปได้ประมาณ70 ล้านนะครับซาอุเหมือนกัน คาเซมิโร่ขายไปได้50 ล้านนะครับก็ซาอุเหมือนกัน ถ้าไม่ได้ซาอุนี่โอ้โหไม่ได้ราคานี้นะครับ ขอบคุณคุณ ปอนูปะ ถ้าอ่านผิดต้องขอโทษด้วยนะครับ แมนยูทำเกมบุกขึ้นมา เอา อุ้ย ใบแดงไหม ขนาดอายุ30และซาอุยังอ๋อใช่ครับ30ประมาณ31ตอนซื้อไปอ่ะโอ้โหแบบ100 ล้าน แมนยูยิ้มเลย <laughs> จากตรงนั้นเอามาซื้อได้อีกแหละผมก็เอามาซื้อยาเมาได้แหละ ซูเล่ ส่วนโอซิมเฮมนี่ ขายฤดูกาลแรกนี่ขายไปประมาณ5ตัวครับ5คน รวบรวมเงินซื้อ โอซิมเฮมตัวหนึ่งแต่คุ้มมากซื้อมานี่ตัวแบกแมนยูเลยสำหรับผมนะ แล้วก็ค่อยๆเก็บเล็กเก็บน้อยมานะครับ อาศัยช่วงแบบ ต่อรองแล้ว ที่คุ้มค่าที่สุดก็คืออีวานเฟอร์กูสันนะครับ ฤดูกาลแรกแล้วไบรตันตกชั้นแล้ว ปกติเราซื้อได้ประมาณ50กว่าล้าน50ถึง100ล้านอะไรอยู่ประมาณเนี้ย เราก็ไม่กะว่าจะได้ก็ลองยื่นไป28ล้านอ้าวได้เฉย ก็เลยได้อีวานเฟอร์กูสันมา28ล้านโคตรคุ้ม บอกเลย แมนยูบุกมานะครับ อย่างที่บอกถ้าเกิดนักเตะไม่พอใจในทีม อื่นนะครับ แล้วเราแบบสนใจอ่ะเราลองยื่นไปถูกๆก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าไม่ได้เดี๋ยว เขา ตอบมาเองว่าเขาต้องการเท่าไหร่นะครับ แต่บังเอิญถ้าเกิดได้นี่ก็คุ้มมากนะครับ เมาส์ลากเข้ามา เปิด ปัดไปได้ไมโนเก็บบอลได้ ดาวิดไมโน ไม่เหมือนเชียร์บอลนะเหมือนเชียร์มวย ซูเล่เก็บบอลได้ โอ้ยอย่าเมา ปั่นไม่เข้ากรอบครับ เป็นความรู้สึกที่ดีมากนะครับ ที่มีคนคุยด้วยต้องขอบคุณคุณ ปอนูหรือเปล่าต้องขอโทษนะครับ ถ้าอ่านชื่อผิด แมนยูฟิมปงนี่ก็ได้ฤดูกาลแรกเหมือนกันนะครับ ในเซฟผมมันมีค่าฉีกสัญญาอยู่ 34.5 มั้งก็ซื้อ ในราคาฉีกสัญญามา อันนี้ฟิมปงก็คุ้มมากเหมือนกันนะครับ ที่หลงเหลืออยู่ก็มีกานาโชเมาส์แล้วก็ไมนูนะครับ นอกนั้นก็ ขายไปหมดละ โอ้โห มีตอกส้นด้วยซูเล่ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวดูภาพช้า ควายหรือตอกส้นนี่แหละ โอ้ย เสียดาย เดี๋ยวดูนะครับ ซูเล่ลากมา โอ้นี่เนี่ยควาย โอ้โห เพิ่งเคยเห็น โอ้ ซูเล่โหดมาก โอ้ เพิ่งเคยเห็น โอ้โห นักเตะควาย โหดมาก เป็นบุญตา เมาเปิดมา ก็ยังสกัดไม่ได้นะครับ อ้าว แก๊งโดนใบแดงไปคนนึงเหรอ ไม่ได้ดูหมดแต่เมาส์ อ้าว นี่ก็จัดเลยสิ บุกเลย สุเล่มา เมาส์ โอ้ยเฮม อ๋อหมดแรงกันหมดละ สกาวิ เอาสกาวิออกก่อนดีกว่า เดี๋ยว เผื่อโดนใบดงใบแดงงานเข้าอีก ฟิมปง ซูเล่ โอเค แค่นี้ก่อน ไปกันต่อนะครับ ตัวนิโบ ทดเวลามา74 นาทีนะครับโอเบอร์กโน สุเล่ แมนยูก็ตัดบอลได้หมดนะครับกองหลังของเราค่อนข้างโอเคนะครับทั้ง แบ็กซ้ายแบ็กขวาแล้วก็กองหลังนะครับ เมาส์เปิดมา โอ้โห อย่าเมามงเข้ามือนะผู้รักษาประตู เมาส์ ลากขึ้นมา โอ้ยอย่าเมาโอ้ย ชิปข้ามหัว เข้าเลยนะ โอ้เล่นบอลเหมือนแบบนำเยอะแล้ว เล่นกันเลยนะครับตอนนี้โชว์ โอ้โหชิปข้ามโอ้โหข้ามเลยเรียบร้อย โอ้โหอย่าเมา โชว์ของนะครับ เดี๋ยว ดูว่าล้ำหน้าหรือเปล่านะครับอยู่ในลายนะครับ เกมนี้เห็น